มันดิ้นถ้ามันดิ้นน่ะมันน่าสิรอด
ดิ้นเลยแม่ ตอนนี้เจ้าออกลูกตัวที่เก้าแล้วนะครับ
เอาเร็ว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 อ่าโอเค
แม่ตัวนี้ดิ้นเลยเนาะพนนท์เนาะตัวนี้ดิ้นเลยเนาะพนนท์
อ่าไปเอาเรียนลูกมาเรียนลูก
เอาอืดอืด
แม่ก็บ่ได้ใส่ถุงมือแต่แรกแล้วแม่ก็เลยมางุมมันเลย
เก้าสู้ๆเก้าสู้ๆแม่ตั้งก็อีตูนตัวนี้
โอ้ยแม่อีตัวตัวนั้นเด้ จังได
เอาเร็ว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 
เว้ย เอา
เอาเลียเลียเลีย
เร็ว
อืดอืด
เอารีบกัดรีบกัดของน้ำข้าวออกซอยเอากัดออกเลย
อ่า
นิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอ้ยน้องรอดน้องรอดน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย้
รอดน้องรอดน้องรอดตัวนี้รอดนี่
น้ำตาลน้ำตาลโอ้โหอ้าปากเลย
น้องรอดโอ้ ย
อ้าปากเลยจะดูดนมแล้วเว้ยอืม
อุ้ยแม่น้ำตาล
โอ้ยนะลูกแม่ข่อย
น้ำตาลออกดำใช่ไหมแม่ ใช่ไหมพ่อบอลเล่
เอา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 เร็วเร็วเร็วเจ้านี่เอา
ได้แล้วพ่อนนท์
เจ้าเจ้าเจ้าเอาเร็วเร็วเร็วนี่นี่
เอาเลีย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 
เลียเลีย
เอาเรียนลูกก่อน
โอ้ย แม่อีตัวตัวนี้อ่ะอ่ะ
นี่นี่นี่เอาลูกก่อนลูกก่อนเร็ว
พี่บอลเล่โทรมาไหม
อืมอืมเดี๋ยวก็รับ
เอาไว้กันลูกเอาไว้กัน
ไม่เป็นไร เอาลูกก่อนลูกก่อนรอดแล้วรอดแล้วเอาเอานี่นี่นี่
เอาเอา เอาติ่งมาเลยลูก
เลีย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 
เอาติ่งมาเลยลูก
เอาเจ้านี่เอา
เจ้าเจ้า
อืม
อืม
อืมเลียก่อนเลียก่อน
เอากระตุ้นมันนี่ลูก
อืมเคี้ยวให้หมด
ปั๊มหัวใจนะแม่
มันออกอีกแล้วปะออกอีกแล้วปะ
เอาออกอีกแล้วแม่เอาเอาเร็วเร็วเร็ว
เออออกอีกแล้ว
มันออกเรื่อยๆได้ตา
เจ้าเร็วเร็ว นี่นี่นี่เร็วเร็ว
สาม
เนี่ยมัน
เอา
ตัวต่อกันแล้วนี่
เลียบ่
ลูกนี่
อันนี้ตัวที่เก้า
เอาเอาลูกนี่เห็นไหม
พวกอีกสามตัวละ
ครับ
จ้าตัวนี้บัวรอดตัวนี้นี่ตัวที่เจ็ดนี่
ออกเรื่อยๆเอาเอานี่
ยังเสืออยู่นี่
เจ้าเจ้า
เจ้ามันสิจักตัวเนาะลูกวันนี้เนาะ
กูหลายอยู่เลยตา
นี่ตัวนี้รอดอยู่นี่ ตัวนี้จริงอะนี่ตัวนี้เพิ่งคลอดนี่ได้เลี้ยยังมาแห้งอยู่
เอาเอาเร็ว
คลอดตัวนี้ต่อเห็นพอเพิ่นมาเบงอืดๆแป๊บเดียว
อืม อืมเร็วเอา
ตอนมันใช้เวลาคลอดตัวนี้มันดนไหม
แล้วมันบ่
เอาเร็ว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 
แม่นพ่อได้สีน้ำตาลจริง
แม่นไม่ใช่เหรอ
เจ้า
ต้อง
เลยนี่
เอาเจ้านี่เอา
ปั๊มหัวใจมันดิ
ก็ร้องปั้มร้องนั่นเบิ่งนั่นนี่น่ะอะเจ้าเจ้าเลียลูกลูกลูก
มันต้องเอาอันกรรไกรมาตัดบ่เนี่ย
บัวมันกัดเองมันเลียเองมันทำเอง
ไม่ต้องตัดนะพ่อ เอาอืดอืดเจ้า
เออเอาเอานี่ นี่เจ้านี่
เข้าตัวแล้วบ่ทั้งเบิดเนี่ย
เจ้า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 
จ้าตัวที่เก้าเลยนี่
เจ้านี่เอา
เอ๊ะ
เอาเอานี่
เอาเลียลูกเลียเลียหันได้เดี๋ยวบ่อยากเลีย
ตัวขาวๆไม่ขบวนเข้าไปหันนั้น
เออมันจะหมุนทับกันนี่เอ้า ยังไม่ได้กินนมล่ะนี่ แต่ตัวดำสองตัวคุมมุมนี่กินแล้วนี่
ตัวมันแข็งแรง
โอ้มันกินนมจนนั่นแหละ
ดำมันจะได้ลูกตัวไหนวะ
บ่มัน
ยันรุ่นพ่อมันพุ่นละพ่อ
ดำนี่พันพันเผ่าพันธุ์มัน
พันแท้มันเลยเด้ มันตั้งแต่รุ่นพุ่นล่ะหาลูกอะ
อ่ะ
เอาคนเก่งเอาเลียลูกเลียลูกโอ้
แต่บ่กินข้าวพ่อกินข้าวก่อนแน่นี่
เออ
กินเลย
ครับครับ
พ่อพ่อกินเลยพ่อ
ตา
ต้องเบิ่งมันก่อนนี่เธอมันมีอีก แล้วคลอดอีกนี่
อืมอืม
ตัวนี้นะโอ้ยนี่ตัวตัวนี้เดี๋ยวดูนี่
ปั๊ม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 
เปิดแต่ว่าได้
ตัวผู้พ่อ
ให้
ครับถูมันบ่ฮ้อนบ่
เปิดแล้วมันหมาอันอื่นมา
วางเลยพ่อ
อ่ะ
กลัวหมาตัวอื่นมันมาลูกมันระแวง
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
อ่ะอ่ะลูก.